สุภมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา บรมราชินีศรีกษัตราจักรีสมัย ถวายพระพรทั่วล่าประชาไทย ศิระน้อมสวัสดิ์ชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารพร้อมพนักงานชมรมเคเบิลทีวีลพบุรี เฉลิมพระชนมพรรษาราชินี ดลดิถีสิริสวัสดิ์นิรติสัย เฉลิมพระยศปรากฏก้องเกริกไกร เฉลิมพระนามเฉลิมชัยถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายก่อพลหุนสกุล นายกเทศมนตรีตำบลกกโก เอกอัครนารีจักรีนาถ คู่บารมีจักรีราชอดิศร ทรงภักดีองค์ภูมินทร์บดินทร ทรงอาทรทรงพิทักษ์วงจักรี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามภาคเหนือจังหวัดลพบุรี พระประสงค์จำนงใดให้สำริด เทพประทานพรสฤษดิ์วิจิตรสมัย จตุรพิธพรดลมงคลชัย สถิตเป็นมิ่งขวัญไทยนิรันดร์กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารพร้อมครูและเจ้าหน้าที่ โรงเรียนเมืองใหม่ชลอราชรังสฤษดิ์ สง่าองค์พระทรงศรีมณีรัตน์ คู่ร่มฉัตรกษัตริย์แคว้นแดนสยาม สุธิดาราชินีที่งดงาม สมพระนามพิมลลักษณ์ไทยภักดี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายไพโรจน์เงินวิเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลลพบุรี ชาวประชาถวายพระพรพระองค์ท่าน สุขสำราญเบิกบานตามวิถี พระสยามจงดลพ้นภัยรี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายชัยพรพันน้อย ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา หก จังหวัดลพบุรีสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีค่ะ รายงานข่าวประจำวันเสาร์ที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชาด้วยค่ะ รายละเอียดของข่าวมีเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา สักครู่กลับมาติดตามค่ะค่ะ คุณผู้ชมคะ เข้าสู่ข่าวแรกค่ะ จังหวัดลพบุรีสืบสานประเพณีโบราณกวนข้าวทิพย์มธุปายาส ถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา
รามเกียรติ์ ตอนกำเนิดพระรามและนางสีดา
โดยเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่วัดนิคมสามัคคีชัยบ่อหก ตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีพระภาวนาวชิรญาณที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีฝ่ายธรรมยุทธ์ เจ้าอาวาสวัดนิคมสามัคคีชัย ประธานฝ่ายสงฆ์ นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในประเพณีกวนข้าวทิพย์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพลตรีสิทธิชัยคัตพันธ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสามนายวิษณุประภาธนานันท์ในอำเภอเมืองลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ พุทธศาสนิกชนร่วมพิธีในครั้งนี้ วันวิสาขบูชาถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งตรงกับวันประสูติ วันตรัสรู้และวันดับขันธปรินิพพาน ของสมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เจ็ด ปีเถาะ ตามประเพณีของคนไทยชาวพุทธซึ่งได้สืบทอดกันมาแต่โบราณ ก็จะมีการกวนข้าวทิพย์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในวันวิสาขบูชา ด้วยมีความเชื่อและศรัทธาที่ว่าเป็นอาหารทิพย์ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสวยแล้ว ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ตรัสรู้อริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นการตรัสรู้อันยอดเยี่ยม ไม่มีผู้เสมอเหมือน หลังจากที่ได้เสวยข้าวมธุปายาสหรือข้าวทิพย์ที่นางสุชาดาธิดาของเศรษฐีหมู่บ้านเสนานิคม ได้นำมาถวายก่อนที่พระพุทธองค์จะตรัสรู้เพียงหนึ่งวัน ซึ่งช่วงเวลาจัดงานประเพณีกวนข้าวทิพย์ของชาวพุทธในภาคกลางปัจจุบัน นิยมทำกันในช่วงก่อนวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก หรือเดือนหนึ่งในปีที่มีแปดสองหนเช่นปีนี้ โดยในจังหวัดลพบุรีวัดนิคมสามัคคีชัยบหกได้มีการจัดประเพณีกวนข้าวทิพย์สืบเนื่องกันมากว่า หกสิบ ปีแล้ว แต่ในห่วง สาม ปีที่ผ่านมาประสบปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงได้เว้นการจัดพิธีกวนข้าวทิพย์ไป ปัจจุบันพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระภาวนาวชิรญาณที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีฝ่ายธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดนิคมสามัคคีชัยบหกได้เมตตาให้รื้อฟื้นพิธีกวนข้าวทิพย์ของวัดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อสืบสานประเพณีอันทรงคุณค่านี้ไว้ ให้เป็นมรดกตกทอดแก่ลูกหลานไทยสืบไป และส่งเสริมให้วัดเป็นศูนย์กลางแห่งการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ตามหลักคำสั่งสอนของพระพุทธองค์อีกด้วย
รามเกียรติ์ ตอนกำเนิดพระรามและนางสีดา
เต วิสุงวิสุงรัตนทายะ
นังคัจฉามิ
ตาติยมปิสังฆ มุสาวาทา เวรยมัจจปมาทฐานา วิปฏิภายะสัพพสัมปติ
ชาโชชนิยานังเอตมังคลมุตตเมธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามิ สัพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควิ
สุภาสิตาชยาวาจาเอตัมมัง ปานิ เอตวะปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะ ยาสุชยมังคะเล อะปะราชิตาปันนังโอติตังสุขโตสุภโหโตจัสสุเยทังสัพพะสุมั คารังรักขันธรรมานุภาเวนัสสะอายาสะเวเตอุปัฏฐวาสายุวันทะโกธนวันทะโกสิริมพุทธา นุภาเวนัสทาโสติ
สาธุ สาธุ ครับขอเชิญ
ทุกท่านได้บุญได้กุศลการคนหน้าโยนตานะปีหนึ่งนะครับกิจกรรมตัว
นั่นเหรอ ยิ้มไง ยิ้มยิ้มในภาพปิดแล้ว ยิ้มยิ้มเห็นตา
ครับร่วมบุญร่วมกุศลกันนะก่อนจะเข้าสู่พิธีการ
ด้วย บานจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บาน
ยาสุขตานุโกโย โลกัสสะปาปุปติเลพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
ประมาณสิบโรงทานอาหารเรามากมายหลายอย่างนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะมาต่อกันที่ข่าวของมณฑลทหารบกที่สิบสามค่ะได้นำกำลังพลพร้อมด้วยครอบครัวและสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่สิบสามจัดกิจกรรมวันเฉลิมพระเกียรติค่ะ พลตรีสิทธิชัยคัตพันธ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบสามได้เป็นประธานในการประกอบพิธีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีณสโมสรนายทหารมณฑลทหารบกที่สิบสามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีซึ่งประกอบด้วยพิธีถวายเครื่องราชสักการะถวายราชสดุดีถวายพระพรชัยมงคลและลงนามถวายพระพรต่อหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นได้ร่วมกันประกอบพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์กิจกรรมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศล สำหรับการจัดกิจกรรมดังกล่าวเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ รวมทั้งยังเป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสถาปนาพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมราชินีทรงพระนามว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทและแบ่งเบาพระราชภาระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่สร้างประโยชน์สุขแก่ประชาชนและประเทศชาติ
ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณบกที่สิบสาม พร้อมด้วยสมาคมแม่บ้านทหารบกบางรบหนึ่ง ในวันที่สามมิถุนายน พุทธ เพียงผู้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อย่างเป็น ของปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย ทั้งเอาความทุกข์ยาก ความเดือดร้อนของประชาไทยห่วงใยอาณาราษฎร และบุคตามหิรัติการเกิดด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ค่ะคุณผู้ชมคะ รายละเอียดของข่าวทั้งหมดจากทีมข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมา การรายงานข่าวของเราวันนี้หมดเวลาลงแล้วคุณ Narongsuk พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ